โลกของเราเป็นสถานที่ที่สวยงามอย่างเหลือเชื่อ จากภูเขาสูงตระหง่านจรดมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โลกไม่เคยหยุดที่จะทำให้เราประทับใจ แต่ภายใต้ความงามนี้ซ่อนเร้นพลังอำนาจที่มองไม่เห็น นั่นคือพลังของแผ่นดินไหว เป็นเวลาหลายศตวรรษที่ผู้คนมองเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยความกลัวและสงสัย วัฒนธรรมโบราณสร้างสรรค์ตำนานเพื่ออธิบายปรากฏการณ์แผ่นดินไหวเหล่านี้ บางความเชื่อกล่าวว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมากำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้โลก บางความเชื่อก็มองว่าเป็นบทลงโทษจากเทพเจ้า แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะน่าสนใจแต่ปัจจุบันเราเข้าใจเรื่องแผ่นดินไหวผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์ แผ่นดินไหวเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การทำความเข้าใจแผ่นดินไหวช่วยให้เราตระหนักถึงพลังอันน่าเกรงขามของโลก และหาวิธีที่จะอยู่อย่างปลอดภัย มาร่วมสำรวจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้ และค้นพบว่าเราจะอยู่ร่วมกับโลกที่ไม่หยุดนิ่งของเราได้อย่างไร ลองจินตนาการถึงพื้นผิวโลกเหมือนกับจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ แต่ละชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์นี้คือแผ่นเปลือกโลก แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ไม่ได้อยู่นิ่งแต่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะช้ามากก็ตาม พวกมันลอยอยู่บนชั้นหินหลอมเหลวในชั้นแมนเทิลของโลก การเคลื่อนที่นี้คือกลไกที่ขับเคลื่อนแผ่นดินไหว เมื่อแผ่นเปลือกโลกชนกันแยกออกจากกันหรือเคลื่อนที่เฉียดกันแรงดันมหาศาลจะสะสมอยู่ตามแนวรอยต่อของพวกมัน ซึ่งเรียกว่าแนวรอยเลื่อน เมื่อแรงดันนี้เกินความแข็งแรงของหิน มันจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในลักษณะของการกระแทกอย่างกระทันหันนั่นคือแผ่นดินไหว บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้มาบรรจบกันเป็นบริเวณที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุด เขตเหล่านี้ก่อตัวเป็นวงแหวนแห่งไฟล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดแผ่นดินไหวส่วนใหญ่ของโลก การทำความเข้าใจเรื่องแผ่นเปลือกโลกช่วยให้เราทำแผนที่เขตอันตรายเหล่านี้ และเตรียมพร้อมสำหรับแผ่นดินไหวในอนาคต เพื่อให้เข้าใจว่าแผ่นดินไหวปลดปล่อยพลังงานได้อย่างไรลองจินตนาการถึงการงอไม้ คุณสามารถงอไม้ได้ถึงจุดหนึ่งแต่ในที่สุดมันก็จะหักและปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ เปลือกโลกก็มีพฤติกรรมคล้ายกัน เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่พวกมันจะสร้างความเค้นให้กับหินตามแนวรอยต่อของพวกมัน หินเหล่านี้จะเสียรูปและสะสมพลังงานเหมือนสปริงที่ถูกบีบอัด ในที่สุดความเค้นจะมากเกินไปและหินก็จะแตกตามแนวรอยเลื่อน การแตกนี้ทำให้หินดีดกลับไปยังรูปร่างเดิมปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ในรูปของคลื่นไหวสะเทือน นี่คือสาระสำคัญของทฤษฎีการคืนตัวของวัตถุ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของธรณีวิทยาสมัยใหม่ ทฤษฎีนี้อธิบายว่าทำไมจึงเกิดแผ่นดินไหว และความสัมพันธ์ระหว่างแนวรอยเลื่อนกับการสะสม และการปลดปล่อยพลังงานในเปลือกโลก ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องราวของแผ่นดินไหวร้ายแรง ที่ได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์และฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนถึงพลังอำนาจอันมหาศาลของธรรมชาติ เหตุการณ์หนึ่งคือแผ่นดินไหวที่ซานฟรานซิสโกในปี 1906 เป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ซึ่งประมาณว่ามีขนาด 7.9 Richter เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงประมาณ 25 วินาที แต่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างกว้างขวาง ไฟไหม้ที่ตามมาซึ่งลุกลามจากท่อก๊าซที่แตก ทำให้เมืองส่วนใหญ่กลายเป็นซากปรักหักพัง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 3,000 คน ในปี 2011 แผ่นดินไหวโทโฮกุนอกชายฝั่งญี่ปุ่น ก่อให้เกิดสึนามิร้ายแรง แผ่นดินไหวขนาด 9.0 ซึ่งเป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา ก่อให้เกิดคลื่นที่มีความสูงกว่า 130 ฟุตท่วมชุมชนชายฝั่ง และทำให้เกิดการหลอมละลายที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ ไดอิจิ เหตุการณ์เหล่านี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจเรื่องแผ่นดินไหว และการดำเนินมาตรการเพื่อลดผลกระทบของมัน การวัดแรงสั่นสะเทือนระดับความเสียหาย เมื่อพื้นดินสั่นสะเทือนนักวิทยาศาสตร์ จะใช้อุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่าเครื่องวัดแผ่นดินไหวเพื่อบันทึกการสั่นสะเทือน อุปกรณ์เหล่านี้มีความไวอย่างยิ่ง และสามารถตรวจจับการสั่นสะเทือนที่เล็กที่สุดได้ โดยให้ข้อมูลที่มีค่า การบันทึกเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์กำหนดขนาดและความลึกของแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการทำความเข้าใจผลกระทบ และการประสานงานความช่วยเหลือ ข้อมูลที่รวบรวมได้จะถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อคาดการณ์ after shock ที่อาจเกิดขึ้น และเพื่อปรับปรุงรหัสอาคารและมาตรการความปลอดภัย มาตราริกเตอร์ซึ่งเคยใช้วัดขนาดของแผ่นดินไหวกันอย่างแพร่หลาย โดยอิงจากแอมพลิจูดของคลื่นไหวสะเทือน มันเป็นเครื่องมือที่ก้าวล้ำในยุคนั้น โดยให้วิธีที่เป็นมาตรฐานในการเปรียบเทียบแผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามมันมีข้อจำกัดในการวัดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่มาก มาตรานี้มีแนวโน้มที่จะประเมินค่าพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาของแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่งอาจนำไปสู่การประเมินที่ไม่ถูกต้อง ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์นิยมใช้มาตราโมเมนต์ มาตราสมัยใหม่นี้ให้การวัดที่แม่นยำกว่า โดยพิจารณาจากพลังงานทั้งหมดที่ปลดปล่อยออกมาในระหว่างเกิดแผ่นดินไหว มันได้กลายเป็นมาตรฐานสำหรับนักแผ่นดินไหวทั่วโลก การเพิ่มขึ้น1หน่วยในมาตราเหล่านี้แสดงถึงการเพิ่มขึ้น 10 เท่าของแอมพลิจูดของการเคลื่อนที่ของพื้นดิน และการเพิ่มขึ้น 32 เท่าของพลังงานที่ปลดปล่อยออกมา การเติบโตแบบทวีคูณนี้เน้นให้เห็นถึงพลังอำนาจอันมหาศาลของแผ่นดินไหวที่มีขนาดสูงขึ้น ดังนั้นแผ่นดินไหวขนาด 7 จึงมีพลังมากกว่าแผ่นดินไหวขนาด 6 ถึง 32 เท่า และมีพลังมากกว่าแผ่นดินไหวขนาด 5 ถึง 1,024 เท่า ความแตกต่างอย่างมากนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการวัดที่ถูกต้อง การทำความเข้าใจมาตราเหล่านี้ ช่วยให้เราเข้าใจถึงความแตกต่างอย่างมาก ในพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาระหว่างแผ่นดินไหว และศักยภาพในการทำลายล้างของมัน ความรู้นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในอนาคต และการลดผลกระทบต่อชุมชน คลื่นแห่งความหายนะ คลื่นไหวสะเทือนประเภทต่างๆ แผ่นดินไหวสร้างคลื่นไหวสะเทือนหลายประเภทที่เดินทางผ่านโลก โดยแต่ละประเภทมีลักษณะและผลกระทบที่เป็นเอกลักษณ์ การทำความเข้าใจคลื่นเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจรูปแบบความเสียหายจากแผ่นดินไหว และการพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้า คลื่นปฐมภูมิหรือคลื่น P เป็นคลื่นไหวสะเทือนที่เร็วที่สุด มันเดินทางผ่านภายในโลกบีบอัดและขยายหินในเส้นทางของมันคล้ายกับคลื่นเสียง คลื่นทุติยภูมิหรือคลื่น S เดินทางช้ากว่าคลื่น P และสามารถเดินทางผ่านหินแข็งเท่านั้น ไม่สามารถเดินทางผ่านของเหลวได้ มันเขย่าพื้นดินไปมาในแนวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นเลิฟและคลื่นเรลีเป็นคลื่นพื้นผิวที่เดินทางไปตามพื้นผิวโลก คลื่นเลิฟทำให้พื้นดินเคลื่อนที่ไปด้านข้าง ในขณะที่คลื่นเรลีทำให้พื้นดินเคลื่อนที่ในลักษณะของการกลิ้ง คล้ายกับคลื่นในมหาสมุทร คลื่นพื้นผิวเหล่านี้เป็นสาเหตุหลักของความเสียหายส่วนใหญ่ ในระหว่างเกิดแผ่นดินไหว พื้นดินใต้เท้าของเรา ผลกระทบต่อความเสียหายจากแผ่นดินไหว พื้นดินไม่ได้ถูกสร้างมาให้เหมือนกันทั้งหมด เมื่อพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหว ประเภทของพื้นดินใต้เท้าของเรามีบทบาทสำคัญในการกำหนดผลกระทบของกิจกรรมแผ่นดินไหว ประเภทของดินและหินใต้เท้าของเราสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อความรุนแรงและระยะเวลาของการสั่นสะเทือน ซึ่งส่งผลต่อความรุนแรงของความเสียหาย ตัวอย่างเช่นพื้นที่ที่มีชั้นหินแข็งมักจะมีการสั่นสะเทือนที่รุนแรงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับพื้นที่ที่มีตะกอนอ่อนนุ่ม ตะกอนอ่อนนุ่มเช่นที่พบในหุบเขาและแอ่งมักจะขยายคลื่นไหวสะเทือน ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่รุนแรงกว่าเมื่อเทียบกับพื้นที่ที่มีชั้นหินแข็ง การขยายนี้อาจส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างมากขึ้น ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการขยายคลื่นโดยสภาพพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงต่ออาคารและโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างบนพื้นที่ดังกล่าว การสั่นสะเทือนที่เพิ่มขึ้นอาจนำไปสู่การพังทลายของอาคารและโครงสร้างอื่นๆ ปรากฏการณ์ดินเหลวเป็นอีกอันตรายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำ เมื่อดินอิ่มตัวด้วยน้ำมันสามารถสูญเสียความแข็งแรงในระหว่างเกิดแผ่นดินไหว ในระหว่างเกิดแผ่นดินไหวดินเหล่านี้สามารถสูญเสียความแข็งแรงและมีพฤติกรรมเหมือนของเหลว ทำให้สิ่งก่อสร้างทรุดตัวหรือเอียงสิ่งนี้อาจนำไปสู่ความล้มเหลวของโครงสร้างอย่างร้ายแรง ปรากฏการณ์นี้ปรากฏให้เห็นอย่างน่าเศร้าในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่นิงาตะประเทศญี่ปุ่น ในปี 1964 ซึ่งอาคารต่างๆล้มลงเนื่องจากดินเหลวใต้ฐานราก เหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจพฤติกรรมของดินในระหว่างเกิดกิจกรรมแผ่นดินไหว การทำความเข้าใจธรณีวิทยาและสภาพดินในท้องถิ่น มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการประเมินความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว และการนำรหัสอาคารและกลยุทธ์การลดผลกระทบที่เหมาะสมมาใช้ การศึกษาพื้นดินใต้เท้าของเราช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหว ในอนาคตได้ดีขึ้น และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น สร้างเพื่อความปลอดภัย วิศวกรรมเพื่อต้านทานแผ่นดินไหว แม้ว่าเราจะไม่สามารถป้องกันแผ่นดินไหวได้ แต่เราสามารถลดผลกระทบของมันได้อย่างมาก ผ่านการวางแผนทางวิศวกรรม และแนวทางการก่อสร้างที่รอบคอบ เป้าหมายคือการออกแบบอาคารและโครงสร้างพื้นฐาน ที่สามารถทนทานต่อแรงที่เกิดจากแผ่นดินไหว ลดความเสียหาย และรักษาชีวิต หลักการสำคัญประการหนึ่งคือการออกแบบโครงสร้างให้มีความเหนียวเพียงพอ ทำให้สามารถเคลื่อนที่และเสียรูปได้ โดยไม่พังทลายเมื่อได้รับแรงจากแผ่นดินไหว สิ่งนี้สามารถทำได้โดยใช้วัสดุเช่นเหล็กและคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งสามารถดูดซับพลังงานและทนทานต่อความเค้นได้อย่างมาก ระบบฐานแยกเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่สำคัญ ระบบเหล่านี้ใช้ตลับลูกปืนหรือแผ่นรองที่ยืดหยุ่นได้เพื่อแยกอาคารออกจากพื้นดิน ทำให้โครงสร้างลอยตัวและลดปริมาณการสั่นสะเทือนที่ได้รับในระหว่างเกิดแผ่นดินไหว เทคโนโลยีนี้มีประสิทธิภาพเป็นพิเศษในการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เช่น โรงพยาบาลและโรงไฟฟ้า นอกจากนี้การบังคับใช้รหัสอาคารที่เข้มงวดและการปรับปรุงอาคารเก่า ให้เป็นไปตามมาตรฐานแผ่นดินไหว เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการลดความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว ในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น คาดการณ์สิ่งที่ไม่แน่นอน ระบบเตือนภัยล่วงหน้า และความท้าทายในอนาคต แม้ว่าเราจะมีความก้าวหน้าอย่างมากในการทำความเข้าใจเรื่องแผ่นดินไหว แต่การคาดการณ์การเกิดขึ้นของมันอย่างแม่นยำยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามแก้ไข ปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของแรงต่างๆ ภายในเปลือกโลกทำให้การระบุเวลาสถานที่และขนาดที่แน่นอนของแผ่นดินไหว ในอนาคตเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ความไม่แน่นอนนี้เกิดจากลักษณะที่ซับซ้อนของการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก และปัจจัยต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อกิจกรรมแผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์กำลังมีความก้าวหน้าในการพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้า ซึ่งสามารถให้เวลาล่วงหน้าอันมีค่าเป็นวินาทีถึงนาทีก่อนที่การสั่นสะเทือนที่รุนแรงที่สุด จะมาถึงระบบเหล่านี้มีความซับซ้อนและเชื่อถือได้มากขึ้นเรื่อยๆ ระบบเหล่านี้ใช้เครือข่ายเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับคลื่นปฐมภูมิ เริ่มต้นของแผ่นดินไหว ซึ่งเดินทางเร็วกว่าคลื่นทุติยภูมิ และคลื่นพื้นผิว ซึ่งเป็นคลื่นที่ก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่า การระบุสัญญาณเริ่มต้นเหล่านี้ทำให้ระบบสามารถกระตุ้นการแจ้งเตือน และการตอบสนองอัตโนมัติได้ เวลาอันมีค่านี้ช่วยให้สามารถดำเนินการอัตโนมัติได้เช่นการลดความเร็วของรถไฟ การปิดท่อก๊าซ และการแจ้งเตือนหน่วยงานฉุกเฉิน ซึ่งอาจช่วยชีวิตและลดความเสียหายได้ความสามารถในการดำเนินการทันทีเหล่านี้ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในผลกระทบหลังเกิดแผ่นดินไหว แอปพลิเคชันมือถือที่เชื่อมต่อกับระบบเหล่านี้ สามารถส่งการแจ้งเตือนไปยังสาธารณะ ทำให้แต่ละบุคคลมีเวลาในการหลบภัย และเตรียมพร้อมสำหรับการสั่นสะเทือน การสื่อสารโดยตรงกับสาธารณะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยส่วนบุคคลและการเตรียมพร้อม แม้ว่าความก้าวหน้าเหล่านี้จะให้ความหวังแต่การเตรียมพร้อมสำหรับแผ่นดินไหว ในอนาคตขึ้นอยู่กับการวิจัยอย่างต่อเนื่อง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความร่วมมือระดับโลก ความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเพิ่มพูนความเข้าใจและความสามารถในการตอบสนองของเรา ด้วยการทำความเข้าใจแรงที่ก่อให้เกิดรูปร่างของโลกของเรา และการนำแนวทางการก่อสร้างที่มีความรับผิดชอบมาใช้ เราสามารถลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติเหล่านี้ และสร้างชุมชนที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อๆไป การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ยืดหยุ่น และการเตรียมพร้อมของชุมชน เป็นกุญแจสำคัญในการลดผลกระทบของแผ่นดินไหวในอนาคต